สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาทำสิ่งประดิษฐ์ DIY จากเศษวัสดุเหลือใช้ใกล้ตัวนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับ
โอเคนะครับผมอันดับแรกเราต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับผมจากนั้นผมจะเจาะรูนะครับตรงนี้1รูนะครับเพื่อที่จะสอดสายเจ้าตัวนี้เข้าไปตัวนี้เป็นตัวใส่ถ่านนั่นเองนะครับท่านผู้ชมผมเก็บได้ข้างทางนั่นเองนะครับเราก็จะสอดสายเข้าไปในรูที่เราเจาะเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเจาะไปประมาณ1รูนะครับผมแล้วก็ใส่สายเข้าไป2เส้นนะครับผมจากนั้นก็นำเจ้าตัวเนี้ยมาประกบ ตรงก้นขวดแอลกอฮอล์นะครับจากนั้นเราจะยึดด้วยตะปูนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้มันหลุดนะฮะ จากนั้นเราก็ตอกให้มันอยู่เลยนะครับผมเหมือนใส่สลักแล้วผมก็จะใส่กาวด้วยนะครับกันหลุดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมใส่2อันนะครับตัวนี้เป็นหลอด LED นะครับท่านผู้ชม
เขาก็เรียกตา
นี่ผมก็จะเชื่อมสายเข้าไปแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมก็จะยัดหลอด LED เนี่ยเข้าไปข้างในนะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะฮะ เสียบเข้าไปด้านในนะครับผม เราก็ใส่ถ่านไว้นะครับท่านผู้ชมเช็คว่าไฟมันติดหรือเปล่านะครับ นี่มีฝาพร้อมนะครับท่านผู้ชมนี่ผมก็จะเอาสาย2สายนะครับที่ไว้ต่อสวิตช์ไฟนะครับผม ไปที่ปากขวดนั่นเองนะครับ ผมซื้อสวิตช์ไฟมานะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือจริงๆมีสวิตช์อยู่แล้วครับแต่ว่ากาวร้อนมันเข้าไปก็เลยพังนะครับท่านผู้ชม
โอเคนะครับท่านผู้ชม มาถึงช่วงที่ท่านผู้ชมรอคอยกันแล้วนะครับผม นี่สิ่งประดิษฐ์หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสวิตช์ไฟผมไว้ด้านบนนะครับท่านผู้ชมดูด้านหลังนะฮะด้านหลังผมสลักเป็นชื่อช่องนะครับท่านผู้ชมนี่ แบบนี้เลย ส่วนความสว่างของมันนั่นเหรอนะฮะ
เอาหมูไปทำอะไร
โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชมดูตัวนี้ประดิษฐ์จากขวดนะครับ ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เขาทิ้งแล้วนะตัวนี้ผมใช้แปะเอานะผมตัดเข้าไปไหมแล้วผมก็ใช้พลาสติกอีกอันหนึ่งแปะไว้นะครับข้างในเป็นหลอด LED นะครับท่านผู้ชมดู มันตั้งได้ แล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะสว่างเลยดู โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ